Three, two, one.
สวัสดีครับ ผมนายวิสูตร อินทรกำเนิด นายอำเภอพุนพิน การบริหารจัดการขยะที่ดีและครบวงจรนั้นต้องมีความและความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ คือหลักการมีส่วนร่วมเกิดทั้งจากภาครัฐหรือราชการ ภาคประชาชน และก็ภาคเอกชน ผู้มุ่งสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ในหลักสำคัญก็คือการลดขยะหรือสารพิษจากต้นทางนะครับ หรือหลัก 3R ก็คือการใช้น้อย ใช้ซ้ำ และก็นำกลับมาใช้ใหม่ แนวการปฏิบัติเมื่อได้รับการอนุมัติโครงการ ก็ได้มีการประสานงานกับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน กำนันผู้ใหญ่บ้าน และแต่ละหมู่บ้านก็ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการ เจ้าที่ก็จะออกประชาสัมพันธ์วัตถุประสงค์ของโครงการ พร้อมหลักเกณฑ์ต่างๆ ในการซื้อขายขยะให้ประชาชนได้เข้าใจ
ถามว่ามันมีความเที่ยงตรงไหม มันก็ไม่ได้ขนาดนั้น แต่เราก็เข้าใจกัน เพราะว่าชั่งไปแล้วปุ๊บที่ร้านเขาจะชั่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วทีเนี้ยสิ่งที่เราหัก 130 บาท คุณได้เงินไป 130 บาท พร้อมกับคะแนนอีก 130 คะแนน แล้วก็สามารถใช้ในส่วนของด้านนะคะ สมมติว่าคุณได้ 130 คุณก็สามารถแลกน้ำได้
ที่การสมัครสมาชิกและการซื้อขายขยะ สมาชิกจะนำขยะที่คัดแยกแล้วมาที่ธนาคาร เจ้าหน้าที่ก็จะทำการชั่งและคำนวณมูลค่าขยะแต่ละประเภทตามประกาศราคาในแต่ละครั้งที่มีการซื้อขาย พร้อมทั้งบันทึกลงในสมุดเงินฝาก สมุดบันทึกสะสมแต้ม เพื่อจะได้นำไปแลกของรางวัลสมนาคุณที่ได้รับการสนับสนุนต่อไป การบริหารจัดการขยะในแบบรูปแบบของการซื้อขาย ก็คือได้มาแล้วก็ขายไป จะไม่มีขยะคงค้าง ไม่มีขยะเหลือ
นี้ตามที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้างของเรานะคะ ได้การจัดการบริหารธนาคารขยะนะคะ เพื่อชุมชนเป็นการหลักการบริหารจัดการขยะตามหลัก3ชที่ผ่านมานะคะคนที่คิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้คะ
สวัสดีค่ะฉันคิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะ ที่ทำให้ชาวบ้านได้รู้จักว่าการคัดแยกขยะจากที่เคยทิ้งรวมๆกันทุกอย่างลงในถังขยะเราได้มาคัดแยก เช่นพลาสติกกระดาษลังและก็กระป๋องเพื่อที่จะเอามาขายนะที่ โครงการที่ รับซื้อขยะนะคะและทำให้ขยะมีมูลค่าเพิ่ม จากที่ทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ค่ะ
ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำชุมชนอีกคนหนึ่งนะคะ ในการบริหารชุมชนของเราท่านคิดว่าโครงการธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง ตามที่เราดำเนินการผ่านมาท่านคิดเห็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกดีนะคะ ดีที่ว่าชุมชนชาวบ้านประชาชนได้มีการคัดแยกขยะขึ้นมาในหมู่บ้านในครัวเรือนของตัวเองนะคะ เสริมรายได้ในครัวเรือนในชุมชนด้วยนะคะ รู้สึกดีมากๆค่ะ
ธนาคารขยะขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้างของเราได้มีการคัดเลือกคณะทำงานประจำหมู่บ้าน ทำงานแบบสร้างเครือข่ายครบทุกหมู่บ้านทั้ง 5 หมู่บ้าน โดยมีการรับซื้อในทุกเดือนในวันประชุม ของแต่ละหมู่บ้านนะครับประชุมประจำเดือน ทั้งนี้ท่านก็สามารถช่วยสังคมช่วยโลกช่วยลดโลกร้อน สร้างพื้นที่สะอาด และสำคัญที่สุดเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมของตัวเองนะครับสร้างสิ่งแวดล้อมของชุมชนที่ดีให้กับพื้นที่ตำบลท่าโรงช้างของเราเองด้วยครับ
ความสำเร็จของธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง เกิดจากการสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร ความร่วมมือจากผู้นำท้องที่ ผู้นำท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาชน อาสาสมัคร การทำงานอย่างทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ และคณะทำงานหมู่บ้านทุกคน ระบบแลกแต้มที่เป็นเอกลักษณ์ เพราะธนาคารขยะองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโรงช้าง ไม่เพียงเป็นการบริหารจัดการขยะ แต่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน สร้างความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจ เป็นต้นแบบที่สามารถขยายไปยังชุมชนอื่นได้เป็นอย่างดี เราจะมุ่งมั่นเพื่อลดโลกร้อนอย่างยั่งยืน